ครับก็เสร็จเรียบร้อยครับผมกระเจียวของเราเช้านี้ครับก็ปริมาณ เพิ่มขึ้นนะครับผมเนาะเพิ่มขึ้นหลายนะครับผมเนาะก็ได้ยัดลงนะครับผมเนาะ ก็ตอนนี้ปริมาณจะเพิ่มขึ้นอยู่ครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปนี่จะ อีกหนึ่งตะกร้าแล้วก็ต้องใส่ถุงอีกนะครับผมเนาะ เพราะว่าปริมาณเพิ่นก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละครับผมนะครับเพื่อนๆครับ ก็นี่ครับผมก็เก็บเสร็จแล้วนะครับผมเนาะเช้านี้ครับผมเนาะเช้านี้ก็ผลงานของเราเช้านี้ครับกับการเก็บกระเจียวครับเพื่อนๆครับนะครับนี่ฮะ ก็จะรกบ้างนะครับ ยังไม่ได้ตัดหญ้าข้างนาเลยครับผมเนาะครับก็ให้ชมกระเจียวกันก่อนครับ ยัง ทำภารกิจหลายอย่างยังไม่เสร็จนะครับผมเนาะ <laughs> ครับหลายอย่างเลยครับผมเนาะอ่ะครับนี่แหละครับก็คือผลงานของเราเช้านี้นะครับผมเนาะนี่ครับเพื่อนๆครับ ก็ ไม้ก็ยังไม่ได้เก็บนะครับผมเนาะข้างหลังนะครับจะเอาเข้าไปทำฟืนนะครับผมเนาะ เป็น ไม้ที่ผมซอยออกเป็นปีกไม้นั่นแหละนะครับผมเนาะก็จะ เอาเข้าไปทำฟืนอยู่ครับแต่ยังไม่ได้ตัดครับ <laughs> ยังไม่มีเวลาเลยครับผมเนาะอ่ะก็เดี๋ยวเอาเข้าไปไว้ข้างในไว้ดังไฟยามตอนเย็นหรือว่าทำกับข้าวเรานะครับผมเนาะก็มีประโยชน์นะครับผมเนาะ ครับ เหลือจากแปรรูปนะครับผมเนาะของไม้ ก็จะนำ ปีกไม้นั่นแหละครับเนาะเอามาไว้ทำไอ้ฟืนเฮานะครับครับนี่ก็คือผลงานเช้านี้ครับผมของเพื่อนๆครับผมก็ กระเจียวของเราครับผมเนาะนะครับผมก็สวัสดีทักทายครับ เสร็จแล้วครับผมนะครับนี่ฮะ ครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมเนาะครับก็ทำหน้าที่ของเราไปครับทุกคนครับมีงานมีการเราก็ทำงานเราไปด้วยครับผมเนาะนะครับ ก็นี่นะครับเสริมครับ ก็ เก็บเข้าไป2ครั้งแล้วก็ได้อยู่ครับผมเนาะพอได้ซื้อปลาทูนะผมเนาะ พอได้แลกเปลี่ยนซื้อปลาทูครับผมนะครับ ก็ดีกว่าไม่ทำนะครับเนาะถ้าบ่ทำอย่างเขาก็จะเคว้งขวางนั่นแหละครับผมเนาะ เดี๋ยวเราก็จะบ่มีอย่างทำนะครับช่วงใดที่เราว่างๆเราก็จะได้ดูแลตรงนี้แหละครับผมเนาะถือว่าเราจะได้ทำงานกันไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะ ก็นี่ครับผมก็เป็นบรรยากาศของกระเจียวของเราครับนะครับผมที่ เก็บเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ครับ ครับก็ทรงคุณค่าอยู่นะครับผมเนาะถึงจะได้ไม่เยอะแต่ก็ว่าเป็นรายได้ของเรานะครับผมเนาะ ก็ เอาเข้าไป2วันนี้ก็ เฉลี่ยก็เก็บใช้อยู่ทำงานอยู่ครึ่งวันนะครับผมเนาะ ก็จะได้อยู่ ประมาณ สี่ใบแดงกว่าๆนะครับผมเนาะหรือว่า4ใบแดงก็ได้นะครับผมเนาะประมาณนี้แหละครับ พอได้ หมุนเวียนซื้อปลาทูนะครับผมเนาะหรือว่าแลกเปลี่ยนซื้อกับข้าวกันนะครับผมเนาะเพิ่นเอาไปทำกับข้าวเฮาก็เอากับข้าวเพิ่นมาทาน เฮามีของเฮาก็เอาไปจำหน่ายให้ผลนะครับผม นะครับผมก็เราก็ได้ประโยชน์กันทั้งสองทางนะครับผมเนาะนะครับ แล้วเราก็ได้ทำด้วยครับนะครับ อีกสิ่งหนึ่งก็คือเฮาได้ทำนั่นแหละเราจะไม่ว่างนะครับผมเนาะก็คือเราไม่ว่างที่จะ ได้ทำนะครับเนาะถ้าเฮาบ่มีอย่างทำเฮาจะเคว้งขว้างนะครับเนาะจะนอนไกวเปอยู่ก็ไม่ไหวแล้วครับผมเนาะน่านค่ำน่านมืดนะครับเพื่อนๆก็เรามีอะไรทำครับตรงใดเฮาก็ไป ตัดหญ้าใส่ปุ๋ยอะไรหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆครับค้ำเร็วนะครับเพื่อนๆค้ำเร็วครับผมขอบคุณครับเสร็จแล้วครับผม